นี่ค่ะทุกคน ก็เห็นอยู่โผล่มายอดเดียวนะคะ นี่ค่ะ หัวของเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดมาให้ดูแค่ ต้นเดียวนะคะ ป๊าดทุกคนทุกคนใบกระเทียมใหญ่มากเลยนะคะ เท่าฝ่ามือป้าอ้นเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดนมาร์กอากาศดีนะคะ พวกเราสองคนก็เลยออกมาเดินเล่นออกกำลังกายด้วยกันอีกแล้วค่ะ นอกจากพวกเราจะเดินเล่นแล้วนะคะ พวกเราก็จะเก็บผักติดไม้ติดมือกลับบ้านเหมือนอย่างเคยค่ะ นี่คือผักชนิดแรกที่ป้าอ้นเจอนะคะ นี่คือยอดฮอปค่ะ แต่ว่าอยู่ริมรั้วบ้านเขานะคะ ไม่ได้ขออนุญาตก็เลยไม่เก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะ คุณลุงไม่มีท่าทีว่าจะรอป้าอ้นนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอแวะดูผักบุ้งฝรั่งข้างทางก่อนนะคะ อ๋อทุกคนจ๊ะ เสียดายมากค่ะ ผักบุ้งฝรั่งเขาเกิดแล้วก็เจออุณหภูมิติดลบนะคะ สภาพเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ คือว่าพออุณหภูมิติดลบนะ เขาก็จะแข็งเนาะ เป็นน้ำแข็ง แล้วก็ตายค่ะ มีไม่กี่ยอดให้เด็ดนะคะ ยอดที่เขาโผล่มาใหม่หลังจากที่อุณหภูมิติดลบอะค่ะ ก็เห็นอยู่โผล่มายอดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ย่ยอดเดียวทำอะไรกินไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เก็บนะคะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตป่าแล้วนะคะ ผักเสี้ยนฝรั่ง โตแล้วก็ออกดอกแล้วนะคะ พอเขาต้นสูงก็จะผอมจุงค่ะ ดู เจอกระเทียมโทนป่านะคะทุกคน ของโปรด ผักป่าของโปรดของคุณลุงอีกชนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นขอเก็บสักกำหนึ่งไปผัดกับตับค่ะ ก่อนจะลงมือตัดก็มีคำถามยอดฮิตนะคะว่า หัวของเขาเป็นแบบไหน เดี๋ยวป้าอ้นขอตัดมาให้ดูแค่ ต้นเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่ใช่ไหมที่เพื่อนๆคนไทยเรียกว่ากระเทียมโทนป่าค่ะ หัวเขาเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้งัดออกมาแล้วเดี๋ยวเอากลับบ้านด้วยนะคะ จะเอาไปปลูกที่สวนค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะจะตัดแค่ต้นเขานะคะ ปล่อยหัวไว้ให้เขามีชีวิตต่อไปค่ะ ยี่มีชีวิตต่อไป พูดถูกไหมอ่ะ ป้าอ้นพูดผิดยังไงก็ <laughs> คอมเมนต์ได้นะคะ ดอกของเขาก็อร่อยมากค่ะทุกคนป้าอ้นก็รอเก็บกินดอกด้วยนะคะ อันนี้เอาไปก็ต้องไปลอกออก เขาจะออกหยาบๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าหอมอร่อยค่ะ เหมือนผักกุ้ยช่ายบ้านเรา กระเทียมโทนเหมาะกับการทำเกี๊ยวซ่าหรือทำขนมกุ้ยช่ายค่ะ แต่ป้าอ้นไม่ชอบทำขนมอ่ะ <laughs> ถ้ามีเพื่อนๆคนไหนจะทำให้ป้าอ้นกินป้าอ้นก็จะเก็บไปให้เขาทำนะคะ ป้าอ้นไม่ชอบอะไรที่ทำกินแล้วใช้เวลานาน ใช้เวลาทำนานค่ะ ยี่เนาะใหญ่โอ้ยก็ <laughs> ปึ๊กอีกแล้วป้าอ้น เดินไปเดินมาเจอยอดผักกูดทุกคน แต่ว่า เขาไม่มียอดอ่อนให้เก็บแล้วนะคะ เก็บต้นกระเทียมโทนดีกว่าค่ะ เหมือนอะไรนะ เหมือนถอนต้นกล้าบ้านเรา แต่อันนี้ใช้วิธีตัดนะคะ ไปถึงบ้านก็ลอกใบแก่ๆออกอีกค่ะ เพื่อไม่ให้เขาหยาบจนเกินไปนะคะ ขอตัดกอสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวรอให้ เขามีดอกค่ะ เดี๋ยวเรามาหักกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะทุกคน ใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะ เรามาเก็บดอกของกระเทียมป่าต่อนะคะ เก็บเอาไปใส่แกงจืดค่ะเย็นนี้ ดอกเขายังไม่สูงเท่าไหร่นะคะ ถ้าสูงกว่านี้ก็จะหวานค่ะ หวานแล้วก็จืดนะคะ แล้วแต่คนชอบอีกล่ะค่ะ โอ้ ได้ใบมัน แต่ว่า ใบเขาแก่แล้วนะ เริ่มไม่มีรสชาติอะ ถามว่ากินได้ไหม ก็กินได้ค่ะ แต่ว่า มันจืดแล้ว เดี๋ยวตรงนี้เก็บไล่จาก กลุ่มตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ น้ำพริกปลาทู ป๊าดทุกคนทุกคนใบกระเทียมใหญ่มากเลยนะคะ เท่าฝ่ามือป้าอ้นเลย เราเก็บดอก ต้องแหวก นี่อันนี้ได้หลายดอกอยู่ค่ะ นั่งทับดอกตำแย เอ้ย นั่งทับใบตำแยฝรั่งค่ะทุกคน ป๊อดคันเด้อ อุตส่าห์เก็บอย่างระวังไม่ให้โดนตำแยฝรั่ง มือไม่ให้โดนตำแยฝรั่ง ดันไปนั่งทับเขาซะงั้น ขอกำนี้กำเดียวนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ใบเขาบังอะค่ะ นี่ แหวกใบก่อน ใบเขาใหญ่มาก คุณลุงนั่งรอ เปิดน้ำลำไยรอนะคะ โอ้ เนี่ยใบอ่อนๆยัง เก็บไปกินกับผักส้มตำได้นะคะ แต่ป้าอ้นจะขอดอก จะได้เต็มกำมือแล้วนะคะ ชึบ อีกตรงนี้ค่ะ โอ้ยเจอหนาม เจอหนามกุหลาบป่าค่ะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ